อ่า วันนี้มาพบกันนะครับกับเพจนะครับ Werewolf Adventure Accessory Shop นะครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผม วันนี้จะมีสินค้ามาแนะนำใหม่ครับเป็นสินค้าก็คือว่าตัวการ์ดไฟหน้านะครับของเรานะครับผมที่เพิ่งทีมงานเพิ่งดีไซน์กันมานะครับผมนะครับต้องบอกเลยว่าความพิเศษของการ์ดไฟหน้านี้ก็คือว่าจะยึดสี่จุดนะครับซึ่งแข็งแรงมากนะครับแล้วก็บวกด้วยนะครับติดตั้งเองได้ง่ายนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยฝากไฟเลี้ยวบ้างอะไรเงี้ยถอดยากอะไรเงี้ยแต่เนี้ย ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดหรือว่าลูกค้าเนี่ยที่อยู่ห่างไกลศูนย์บริการนะครับผมก็สามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้เลยวันนี้เราจะบอกวิธีติดตั้งว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้างซึ่งเป็นเครื่องมือพื้นฐานง่ายๆหาง่ายๆมากนะครับในการติดตั้งการ์ดไฟหน้าด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับท่านใดที่ห่างไกลศูนย์บริการนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาติดตั้งให้ดูนะครับก็มีให้เลือกสองแบบด้วยนะครับเป็นทั้งขัดเงาแล้วก็เป็นตัวอ่าสีดำหยาบ powder coating นะครับผมนะฮะก็วันนี้ใส่ คู่กับเจ้าชิวนะครับอ่ารุ่น วี ศูนย์ หนึ่ง ก็เข้ากันมากเลยก็เลย ผมก็เลยทำ คลิปเปิดอ่าให้ดูกันก่อนว่าติดตั้งออกมาแล้วเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวจะทำ ติดอ่าวิธีติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับโอเคก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยว่ามันจะติดตั้งง่ายๆได้อย่างไรบ้างนะครับผม ครับก็จะมา ขั้นตอนนะวิธีติดตั้งครับผมก็จะให้ดูก่อนว่าที่บอกว่ามันมีทั้งให้เลือกสองแบบก็คือสีดำนะครับ powder coat นะครับผมแล้วก็ ขัดเงา อ่าแบบขัดเงานะครับมีให้เลือกสองแบบก็แล้วแต่ อ่าลูกค้าจะเลือกเลยแบบไหนนะครับผมก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างส่วนเครื่องมือที่ติดตั้งบอกเลยมีน้อยมากนะครับมีประแจเบอร์สิบนะครับผมแล้วก็มีอ่าหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับผมแล้วก็มีตัวนี้นะครับไขตัวเบอร์สามนะครับเป็นตัวไขตัว กาบไฟหน้าเข้าไปนี่แล้วก็ รายการนะครับคู่มือติดตั้งก็ดูคู่มือก็ได้หรือว่าจะดูในรีวิวนี้เวลาติดตั้งก็ได้นะครับผมนี่นะครับก็มีทั้งหมดแปดรายการนะครับก็มีการ์ดนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวซ้ายขวานะครับผมการ์ดด้านบนซ้ายขวาแล้วก็ตัวการ์ดยึดดาบด้านล่างนะครับจะยึดสี่จุดนะครับผมแล้วก็มีบูทนะฮะอยู่ในนี้นะครับบูทน็อตต่างๆนะครับโอเคทั้งหมดแปดรายการก็ผมก็จะทำการนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูเลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยเราจะทำการติดตั้งแล้วนะก็มาดูที่ตัว ตัวชิวเออตัวรถนะครับของ ซี บี ห้า เอ็กซ์ นะครับผมตอนนี้ก็ถอดชิวออกเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมการติดตั้งแล้วครับก็เอาตัวนะครับอันแรกเลยขั้นตอนแรกเลยนะครับว่าติดยังไงนะครับก็ โอเคผมก็จะทำการ ติดยึดขาด้านบนก่อนโอเคครับเดี๋ยวจะทำการติดตั้งให้ดู เอาละอ่ะ ก็ทำการคลายน็อตก่อนนะครับผม อ่าสองข้าง โอเคคลายน็อตออกมา ติดตั้งไม่ยากนะครับผมจะมียากอยู่จุดหนึ่งคือด้านล่างครับที่เวลาเราร้อยน็อตเข้าไป ใช้ออกแรงนิดนึง โอเค ต่อมาก็เวลาเราถอดเสร็จแล้วก็เอานี่ครับ ตัวขายึดมาประกบอย่างนี้นะนี่เราถอดมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้มาประกบอ่า ง่ายมากอันนี้ผมเอาเลือกเป็น ติดตั้งสีดำนะโอเค ต้องบอกว่าขาไอตัวขาเราเนี่ยสามารถปรับขึ้นได้นะปรับขึ้นลงได้มีรูสล็อตไว้ ครับเวลาตั้งให้มันถ้าเกิดเรานะครับ นะก็ใช้น็อตเดิมของโรงงานเลยนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงน็อตอะไรเลยนะครับแล้วก็จะมีรูสล็อตสามารถให้เราตั้งขึ้นตั้งลงได้เวลาปรับกาดไฟให้มันตรงกลางดวงไฟนะครับผมอันนี้ก็ผมว่า ทีมงานก็ดีไซน์ให้ครับนี่ก็ใช้น็อตเดิมเลยนะไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็ติดตั้งชุดบนก่อน ก็เวลาติดตั้งก็ระวังขายึดไปโดน ตัวด้วยนะครับหรือไม่ก็ใครก็เอาผ้า รองไว้ก็ได้ โอเค เนี่ยฮะมันจะมันจะขยับตั้งได้นะครับ ก็ แล้วแต่ลอง ปรับตั้งดูเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ อ่ะ ตึงมือ โอเคเสร็จแล้วครับชุดบนต่อไปชุดล่าง ตัวขายึดด้านล่างซึ่งอันนี้จะจะยากนิดนึงนะครับเราต้องร้อยน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นหัวจม เอ็ม หก นะครับผมมันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ยทาง Honda เขาให้รูตรงนี้มานะครับรูมีอยู่รูหนึ่งอ่าตรงเนี้ย เห็นรูไหมครับ อ่าเนี่ยครับ ร้อยเข้าไป
เดี๋ยวขอถ่ายด้านบนหน่อย
ชี้ได้เลย เดี๋ยวนะ เอามือออก เออชี้ จะมีรูตรงนี้นะครับอ่าก็เอา ตัวน็อตใส่ ครับ ร้อยเข้าไป ตรงนี้แหละจะยากนิดนึงนะครับ ครับพอตรงรูแล้วก็กดลงไปนะฮะ เหมือนจะยากนะ ถ้าเราตรงรูมันพอดีอะครับ โอเคต่อไปอีกข้างหนึ่ง อ่าเห็นไหมมันจะมีมันก็จะมีตัวเดือยออกมา โอเคครับต่อไปอีกข้างหนึ่ง อ่านะครับก็ใส่เข้ามาคือถ้าใครที่ใส่ไม่ไม่เข้านะครับพยายามดูรูรูว่ามันเยื้องไปหรือว่าบางทีตัวเฟรมมันมันขบกันสองอันก็หาตัวเนี่ยครับ ตัวหกเหลี่ยม อะไรวะ ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยครับ แยงรูอ่า แบบปรับรูให้มันให้มันรูมันที่มันเยื้องกันอยู่ให้มันตรงกันเพื่อจะได้ใส่ใส่เข้าง่ายอันนี้บอกเทคนิคแทนให้นะครับเผื่อเผื่อลูกค้าซื้อติดไปแล้วเอ๊ะทำไมมันใส่ไม่เข้านะครับพอดีบางทีอ่ามันเป็นอ่าเฟรมสองชิ้นขบกันอยู่อย่างเงี้ยมันเลยไม่ตรงรูมันเลยยัดไม่เข้านะครับก็เอาตัวนี้ดันขยับให้รูมันตรงกันแล้วก็มันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับโอเคต่อไปเราใส่อันเนี้ยขั้นตอนนี้ยากสุดแล้วตัวใส่แล้วเพราะมันค่อนข้างจะเป๊ะ เราก็ทำการนะใส่ตัว ตั้งล้อก่อน อันนี้ไม่ได้ติดยากเลยเพราะใส่ crash bar มานะครับถ้ารถใครไม่มี crash bar ก็จะติดง่ายตอนนี้ตัวบูชนะครับจะมีบูชรองให้ นี่ครับก็จะใส่ตัวนั้นปุ๊บ บูชรองก่อนชั้นหนึ่ง เอาบูชเสียบเข้าไป ครับแล้วก็ขายึดด้านล่าง ร้อยไป ตัวขายึดด้านล่างก็จะเป็นสล็อตเหมือนเดิมนะครับก็คือสามารถเดี๋ยวจะปรับให้ได้นะครับก็ ปรับให้ตัวตรงแล้วก็เนี่ย โอเคแค่ ตึงมือนิดนึงนะครับ เอาแค่ตึงมือพอ โอเคครับต่อไปด้าน อ่าเหมือนเดิมนะครับร้อยตัวบูทไปก่อน ปุ๊บ ก็ลอง เข้าไป ต่อไปก็ไม่ยากนะ อ่าต่อไปก็เนี่ยขายึดด้านบนซ้ายขวาด้านล่างซ้ายขวานะครับก็ใส่ตัวกาดเข้าไปเลยนะครับผม ก็ใส่ไปทีละตัว แนะนำก็ ใส่ล่างใส่บนก่อนได้นะ ผมลองใส่ล่างก่อน ส่วนใครกลัวรถเป็นรอยก็หาผ้าหาอะไรมารองข้างล่างก็ได้ครับ แต่ถ้าจับประคองไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ น็อตใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก็ได้ ก็ไขพอได้ก่อนแล้วก็ค่อย ไอ้นี่เอานี่แล้วก็มาร้อย แรกมันก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงพอมันยึดครบสี่จุดแล้วคราวนี้เราตั้งขันให้แน่นแล้วคราวนี้มันก็จะ แรงครับ โอเค อ่าใกล้แล้ว ถ้ามีคนถามว่าทำไมผมไม่เชื่อมน็อตตัวหลังคือจะให้มันขยับได้ง่ายอิสระครับอาจจะยากตอนใส่น็อตหน่อยแต่ว่ามันสามารถขยับปรับแต่งได้เยอะ เนี่ยฮะก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วคราวนี้เราก็มาตั้งแล้วว่าเราจะเอาระดับไหนเห็นไหมถ้าเราเชื่อมน็อตเนี่ยมันอาจจะตั้งยากนี่ผมก็จะอยู่ประมาณให้มันตรงกลางไฟ อ่าเราก็เล็งไว้แล้วโอเคแล้วเราก็ขันให้แน่น นะฮะมันจะตั้งได้แล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทีมงานจึงไม่เชื่อมน็อตเพราะว่า เราแค่ร้อยไปข้างหลังพอมีเนื้อที่นะครับ เราก็สามารถ ตั้งตัว การไฟหน้าได้อิสระ เพราะทำเป็นรูสล็อตไว้นะเราก็จะตั้งให้มัน อยู่ตรงกลางแล้วขยับ อาจจะให้มันสูงหน่อยอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ตามการใช้งานของลูกค้า อ่าโอเค แล้วก็มาลองมาดูพวกไข่ยึดนะครับขันให้แน่นอีกทีนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ดูว่าเอ๊ะตรงนี้มันห่างหรือไม่มันอะไร ก็สามารถตั้งได้หมด อ่าเนี่ยผมก็จะขันให้แน่นปึ๊บ เนี่ยข้อดีของรูมันแน่นมันน็อตมันจะไม่ตาม โอเค ก็ผมจะบนให้แน่นอีกทีนึง เนี่ยแน่นปึกเลยเห็นไหมตอนแรกมันดูเหมือนจะไม่แข็งแรง พอเราขันปุ๊บปุ๊บแน่นเลยเนี่ยฮะ โอเค นะครับ นี่ก็มีระยะห่างนิดนึงแล้วแต่เราเราเลื่อนขึ้นมาอีกก็ได้นะปรับเลื่อนขึ้นไปอันนี้
ลองลองปรับเลื่อนให้หน่อย
เลื่อนก็ต้องคลาย อ่ะปรับลองเลื่อน ก็คลายนะ เพราะเราเริ่มเป็นแหวนจานตัวในตัวเมียก็คือแตะนิดนึงถ้ามันตามนะ ไม่ต้องใช้ ประแจตัวตัวอีกตัวนึงก็ได้ ก็ปรับเลื่อนเห็นนะมันก็ห่าง อ่าจากที่มันใกล้นี่ก็ห่างขึ้นแล้ว โอเค ตั้งให้ตรง ทำความต้องการ อ่ะโอเคก็ห่างขึ้นมาแล้วครับ นี่ฮะห่างแล้ว ก็แล้วแต่ตั้งหรือเราขยับนี่ขึ้นอีกก็ได้นะครับได้เยอะนะครับปรับให้มันอยู่ตรงกลางไฟที่สุดนะครับ ก็ไม่นานติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวการ์ดไฟหน้านะครับของ ซี บี นะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปถึงตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ก็สามารถจะสามารถใส่การ์ดเราได้เพราะว่าใช้ชุดหน้าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีชิลรุ่นใหม่อีกนะครับเป็น วี สาม นะครับผมแล้วก็ จี ที ศูนย์ สาม นะครับก็จะมีรีวิวกันต่อไปนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็นะครับก็ฝากติดตามผลงานจาก Werewolf นะครับ Adventure นะครับ Accessory Shop ด้วยนะครับผมนะอาจะเป็นเกี่ยวกับ ของแต่งรถ Adventure นะครับแนว Touring อะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้เรามีแค่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับเพจเราเพิ่งเปิดมาแต่ถือว่าการตอบรับของลูกค้าก็โอเคมากนะครับจำหน่ายไปได้เยอะก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมจากตัวแทนก็ได้จากเราก็ได้ครับก็เดี๋ยวจะมีจำหน่ายใน Shopee ด้วยเร็วนี้นะครับผมโอเคครับลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งวัสดุเกือบลืมแล้ววัสดุนะครับเป็นสแตนเลสหนา หนึ่งจุดห้า นะครับผมน้ำหนักไม่ค่อยน้ำหนักมากไม่มีน้ำหนักมากเพราะเรามีการไล่ไล่ไล่เบาจากการทำลายลวดลายต่างๆนะครับเลเซอร์ขึ้นมาต่างๆนะครับแล้วก็ตัวสี powder coating เนี่ยเราก็รับประกันให้เลยหนึ่งปีนะครับผมฮะ ยกเว้นจุดยึดน็อตนะครับผมที่จะไม่ล็อกร่อนนะครับผมนอกนั้นผมรับประกันหมดเลยนะครับถ้าล็อกร่อนนี่เรามาเคลมได้เลยนะครับ โอเคส่วนอีกตัวหนึ่งก็ตัวขัดเงาอันนี้มันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมก็แล้วแต่นะครับ ส่วนขัดเงาก็จะสวยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมันก็จะ ขัดเงาที่ขาด้วยนะครับผมราคาเท่ากันนะครับผมนะแล้วแต่นะครับ ลูกค้าจะเลือกว่าจะชอบสีดำดุๆหรือว่าจะชอบแบบเด่นๆอย่างขัดเงาก็ได้นะครับผมโอเคไงก็ฝากนะครับผลงานนะครับจากเพจนะครับ Werewolf นะครับ Adventure นะครับ Accessory Shop ด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ